รูปมงคลเจ้าแม่กวนอิม รูปมงคลที่มีดวงจิตเทวดา รูปมงคลวัดป่าพระยิ้ม รูปมงคลเจ้าแม่กวนอิม สวดเพิ่มพุทธคุณ รูปมงคลโดยอาจารย์เจวัดป่าพระยิ้ม จังหวัดขอนแก่น พุทธคุณของรูปมงคลเจ้าแม่กวนอิม ท่านจะประทานพรให้ชีวิตร่มเย็น ไม่เหนื่อย สุขภาพแข็งแรง แนะนำให้ติดมุมหมอเทพหรือติดกลางบ้าน ชีวิตจะประสบความสำเร็จ สามารถบนขอลูกจากท่าน ขอให้ท่านคุ้มครอง หรือบนเรื่องที่ขีดเส้นตายสุดๆ บนขอพรท่านในสิ่งที่เราตั้งใจอยากเจริญทางโลกและทางธรรม หรือบนในสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ไปถึงฝั่งฝัน มุมที่ติดท่านสามารถติดได้ทุกมุม ข้อห้ามถ้าบูชารูปเจ้าแม่กวนอิมที่มีดวงจิตเทวดาห้ามท่านทานเนื้อวัวนะคะ เราสามารถแก้บนโดยการแจกโรงทานและอุทิศให้ท่านนะคะ ฝากทุกท่านติดตามช่อง YouTube จัดฮวงจุ้ยรูปมงคลโดยโค้ชพอลลี่ โค้ชพอลลี่วัดป่าพระยิ้ม ขอบคุณค่ะ